ครับก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะพาทุกท่านมา ลิ้มลองลิ้มรสกับหมูหมัก ปิ้งย่างครับ วันนี้ กับอากาศซึ่ง ความหนาวได้เข้ามาเยือนแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาปิ้งย่างกันนะครับ แล้วก็จะมีหมูที่ ผ่านการหมักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีสูตรหมักอะไรพิเศษอะไรนะครับ ก็หมักแบบบ้านๆธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะรอที่จะขึ้นเตานะครับ เพราะว่า ในเตาก็เราก็จะ วางเนื้อหมูไปเยอะแล้วนะครับ ในช่วงที่ รอให้ หมูของเราที่จะให้มันสุกดีนะครับ เราก็นั่งรับฟังเพลงชมบรรยากาศท้องฟ้า สายลมฟังเสียง นก หนูเขียดไก่ร้องไปนะครับ ช่วงนี้เราก็มานั่ง พลิกหมูกลับไปกลับมานะครับ ก็ฝากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ก็ให้ทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมีคลิปที่ ไม่มีพิเศษอะไรนะครับ ก็ ฝาก เอฟ ซี รักษาสุขภาพไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ